ราศีมีนนั้นเป็นราศีที่สิบสอง ยี่สิบสองปี มีครั้งเดียวเท่านั้น ที่โหราศาสตร์จะทำนายทายทักเกี่ยวกับดวงชะตา ลัคนาราศีมีน เมื่อได้ฟังแล้ว ห้ามช็อกเด็ดขาด สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่าน ตัวของท่านนั้น พร้อมกันหรือยัง พร้อมที่จะรับฟังคำทำนายสุดล้ำของคุณหรือยัง ชาวลัคนาราศีมีน ท่านใดที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญของท่านแล้ว เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ล้วนแล้วแต่มีเหตุและปัจจัยจึงเกิดขึ้น และนี่ก็เป็นความโชคดีของท่านผู้ที่เกิดในราศีมีนแล้ว ที่ได้เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ ถือว่าเป็นบุญของท่านจริงๆ เพราะดวงของท่านที่เกิดในราศีมีนในปีนี้ ราหูย้ายครั้งยิ่งใหญ่ ชาวราศีมีนนั้น เตรียมตัวกันเอาไว้ได้เลย เพราะตัวของท่านนั้นกำลังจะพบกับโชคที่ยิ่งใหญ่ ที่จะเข้ามาหาตัวของท่านแล้ว ตามตำราโหราศาสตร์ ที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์นั้น ได้ทำนายทายทักเกี่ยวกับดวงชะตา ลัคนาราศีมีนเอาไว้ว่า ตัวของท่านนั้นจะไม่ลำบากอีกต่อไป เพราะว่าปีนี้ราหูนั้นได้เคลื่อนย้ายครั้งยิ่งใหญ่ ทำให้ตัวของชาวราศีมีนนั้น ได้พบแต่กับความโชคดี ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใด ก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ดวงชะตาของชาวราศีมีนในปีนี้นั้น ดวงชีวิตจะพลิกผัน จากดวงชะตาที่เคยลาย จะกลับกลายมาเป็นดี จากที่ไม่เคยมี ปีนี้จะได้กลายเป็นมหาเศรษฐีเงินล้าน แบบไม่ทันที่จะตั้งตัว จากเมื่อก่อน เรื่องของเงินเงินทองทองที่เคยฝืดเคืองอยู่บ้าง จากเดือนนี้เป็นต้นไป การเงินของท่านนั้น ก็จะดียิ่ง ทวีคูณมากยิ่งขึ้น จนทำให้ตัวของท่านนั้น นำเอาเงินก้อนนี้เอาไปปลดหนี้ปลดสินให้แก่ครอบครัวได้ แถมยังได้นำเงินก้อนนี้นั้น ไปซื้อบ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ป้ายแดงได้อีกด้วย ดวงชะตาของชาวราศีมีน ในปีนี้นั้น ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใด ก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ไม่ว่าจะทำการค้าขายสิ่งใด ก็เกิดกำไรกำไร หรือว่าจะทำธุรกิจใดๆ ก็ประสบความสำเร็จแทบทุกอย่าง และดวงของชาวราศีมีนในปีนี้นั้น ตกถูกดวงของลูกเศรษฐี ตกถูกดวงของคนมั่งมี นั่นก็หมายความว่าในปีนี้นั้น ตัวของท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ คอยให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู คนที่เกิดในราศีมีน ดวงในปีนี้ถือว่า เป็นดวงเปิดโภคทรัพย์ นั่นก็เป็นเพราะว่า ดวงดาวได้เคลื่อนย้าย ราหูได้เปลี่ยนแปลง จากเมื่อก่อนนั้นที่เคยทำอะไรก็ไม่สำเร็จ พอตกมาปีนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะง่ายดังกับว่ามีเทวดามาช่วยเหลือ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูเหมือนว่าจะง่ายแบบผิดสังเกตจนแทบตกใจ ดวงชะตาของชาวราศีมีนที่โดดเด่นที่สุดในปีนี้นั้น ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นดวงทางด้านโชคลาภ ไม่ว่าจะซื้อหวยแบบไหน สองตัวสามตัวหรือว่าสี่ตัว รวมไปถึงรางวัลที่หนึ่ง เงินแสนเงินล้าน ก็ดูเหมือนว่าชาวราศีมีนนั้น จะได้ดังความปรารถนา โดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ราศีมีนทุกท่านครับ หมอดูอยากจะบอกว่า ในเมื่อมีกลางวัน ก็ย่อมมีกลางคืน มีสว่าง ก็ย่อมมีความมืด และแน่นอนว่า ถึงดวงของเรานั้นจะดี แต่ก็ให้ควรระวังในเรื่องที่ไม่ดีด้วย แต่ว่าตัวของท่าน ชาวราศีมีนนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไป หมอดูพอจะมีวิธีแก้เคล็ดเสริมดวง โดยที่ตัวของท่านนั้น ไม่จำเป็นต้องเสียเงินเสียทองเลยแม้แต่บาทเดียว ไม่ต้องมีพิธีกรรมใดๆทั้งนั้น ไม่จำเป็นต้องมีค่าครูบาอาจารย์ ไม่ต้องมีเครื่องไหว้บูชาอะไรทั้งนั้น เพียงแต่ ให้ตัวของท่านนั้น พิมพ์ใต้คอมเมนต์เอาไว้เลยว่า สาธุ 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 สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ ขออานุภาพแห่งคุณพระพุทธ ขออานุภาพแห่งคุณพระธรรม ขออานุภาพแห่งคุณพระสงฆ์ จงลงมาปกปักรักษาตัวของข้าพเจ้า ครอบครัวของข้าพเจ้าด้วยเถิด พร้อมกล่าวคำลงท้ายว่า ข้าพเจ้าพร้อมที่จะรวย ขอให้ความร่ำรวยนั้นจงลงมาสิงสถิตณบ้านเรือนของข้าพเจ้าด้วย พร้อมทั้งให้ตัวของท่านนั้นกดแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อส่งให้ไปถึงสากลโลก เพื่อส่งให้เหล่าเทวดาได้รับรู้ เพื่อให้ตัวของเรานั้นได้รับความโชคดีไปตลอดชีวิต ดวงด้านความรักของชาวราศีมีน ชาวราศีมีนนั้น ถ้าหากว่าได้รักใครแล้ว จะรักจริงไม่เคยทิ้งใครไปอย่างแน่นอน แต่ถ้าหากว่าใครที่ทำให้ชาวราศีมีนได้เกลียดแล้ว คนชาวราศีมีนนั้นก็จะเกลียดมากเช่นเดียวกันอีกด้วย คนชาวราศีมีนนั้น เป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะสุงสิงกับใคร ชอบอยู่คนเดียว และเป็นคนที่ง่ายๆ ไม่ชอบอะไรที่ยุ่งยาก ดวงด้านการเงินของชาวราศีมีน ดวงทางด้านการเงินของชาวราศีมีนนั้น หลังจากในปีที่ผ่านมา การเงินอาจจะฝืดเคืองอยู่บ้าง พอตกมาปีนี้ การเงินของท่านนั้นพุ่งแรงสุดๆ แทบจะไม่มีสิ่งใด ที่จะหยุดรั้งเอาไว้ได้แล้ว ดวงการเงินของท่านในปีนี้นั้น เข้าสู่ดวงของเรือนเศรษฐี ซึ่งเริ่มตั้งแต่สองเดือนนักษัตริย์ นับแต่นี้เป็นต้นไป นั่นก็คือ เดือนพฤศจิกา เดือนธันวาคม จะดีขึ้นแบบก้าวกระโดด แบบที่ตัวของท่านนั้น แทบจะตั้งตัวกันแทบไม่ทัน จนทำให้ตัวของท่านนั้นมีเงินมีทองแบบเหลือกินเหลือใช้ จนสามารถเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อสิ่งของที่อยากได้ ได้ตามสบายใจ ต่อจากนี้เป็นต้นไป เงินทองนั้นจะไหลมาเทมาอย่างแน่นอน ดวงด้านการงานของชาวราศีมีน การงานของท่านที่เกิดในราศีมีนนั้น ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ตัวของท่านนั้นต้องบอกลาความจน บอกลาความทุกข์ยากลำบากกันได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายก็ดี งานประจำก็เด่น งานเสริมก็ดัง งานข้างหลังหรืองานข้างหน้า ก็พุ่งขึ้นอย่างหนัก ไม่ว่าจะทำการค้าขายสิ่งใด ก็เกิดความสำเร็จกันไปหมดทุกอย่าง และที่สำคัญไปกว่านั้น คือเรื่องปัญหาต่างๆ ที่ตัวของท่านนั้นได้ประสบพบเจอในปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กหรือว่าปัญหาใหญ่ ก็ค่อยๆคลี่คลาย จางหายไปแล้ว และหายไปจนหมดเกลี้ยงในที่สุด ดวงของท่านที่เกิดในราศีมีนนั้น บอกได้เลยว่า นับตั้งแต่สองเดือนนักษัตริย์นับแต่นี้เป็นต้นไป จะดีมากและดียิ่งขึ้นไป จนทำให้ตัวของท่านนั้นเกิดความโชคดีครั้งยิ่งใหญ่ ถ้าหากว่ามีการซื้อหวย ก็มีโอกาสถูกหวยสามหาสี่ตัวตรงๆ ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นได้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ตัวของท่านนั้นก็มีโอกาสที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งแบบเน้นๆ โดยที่ตัวของท่านนั้นแทบไม่อยากจะเชื่อ แต่ถ้าหากว่าตัวของท่าน ราศีมีนนั้น ยังรู้สึกว่าทำยังไง ดวงก็ยังไม่ดี ดวงยังไม่ขึ้น หมอดูอยากจะแนะนำท่านแบบนี้ ในเมื่อใดที่ตัวของท่านนั้นทำบุญหรือทำทาน ไม่ว่าบุญนั้นจะเป็นบุญเล็กหรือบุญใหญ่ ให้เรานั้นน้อมดวงจิตอธิษฐาน ให้ส่งไปถึงบุคคลที่เรานั้นได้ล่วงเกิน ไม่ว่าจะเป็นอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ ให้น้อมส่งอานิสงส์แห่งบุญนี้ให้กับบุคคลเหล่านั้น ให้ได้รับส่วนแห่งบุญนี้ด้วย สุดท้ายนี้อยากจะแนะนำชาวราศีมีนทุกท่านเอาไว้ว่า ถ้าตัวของท่านนั้นอยากจะดวงดีดวงเฮงมากยิ่งขึ้นให้ทำตามนี้ ให้ตัวของท่านนั้นกล่าวสาธุมาสามครั้ง พร้อมกับเขียนวันที่ท่านนั้นเกิดมา เดือนเกิดมา ปีเกิดมาแล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้านั้นพร้อมที่จะรวย ข้าพเจ้าพร้อมที่จะรับความร่ำรวยความมั่งคั่งนั่นแล้ว ความร่ำรวยและความมั่งคั่งนั้น จงลงมาสิงสถิตณบ้านเรือนของข้าพเจ้าด้วยเถิด ที่สำคัญตัวของท่านนั้นอย่าลืม ที่จะปฏิบัติสิ่งที่สำคัญห้าอย่างนี้ควบคู่กันไปด้วย เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาบารมีของท่าน หนึ่งคือรักษาศีลห้า สองทำดีกับพ่อแม่ สามหมั่นให้ทาน สี่หมั่นภาวนา ห้าให้หมั่นไหว้พระสวดมนต์ และก่อนที่ตัวของท่านนั้นจะนอน ให้อธิษฐานว่า อายุวันนะสุขะพละ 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 ให้จบสามครั้งก่อนนอน แล้วชีวิตของท่านนั้นจะดีขึ้น สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี มีแต่ความสุข หายจากโรคภัย เงินทองนั้นไหลมาเทมา เทวดาคุ้มครอง เดินทางปลอดภัย หมู่มารนั้นอย่าคิดที่จะมาไกล ด้วยเถิดสาธุ สาธุ สาธุ